สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูผิงอีกเช่นเคยนะคะ ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salinee chot ดอท คอม นะคะ วันนี้นะคะผิงจะมาสอนเทคนิคการทำดวงจันทร์นะคะ กับทะเลทรายนะคะ เป็นแบบไซไฟหน่อยนะ เป็นภาพแบบอนาคตสักหน่อยหนึ่ง ดิจิตอล ดิจิตอลหน่อยๆนะคะ เทคนิคจะง่ายได้ขนาดไหนอีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณไปดาวน์โหลดไฟล์กันมาก่อนที่เว็บไซต์ Salinee chot ดอท คอม นะคะ เข้าไปที่ EP สามร้อยสามสิบหก นั่นเองนะคะ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะคะ ก็จะมีไฟล์ให้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยก็คือเดี๋ยวดึงเจ้าตัว background เข้ามาก่อนนะคะ ก็คือตัวทะเลทรายนั่นเองนะคะ และถ้าหากว่าท่านใดอยากให้กำลังใจครูผิงนะคะ ให้กำลังใจให้ผิงได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปดีๆนะคะ มาสอนทุกคนนะคะ ทุกวันทุกสัปดาห์นะคะ ให้กำลังใจง่ายๆเพียงแค่คุณกดไลค์นะคะ แฟนเพจนะคะ และก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะถือว่าเป็นพระคุณมากเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว อันทีนี้เรามาเริ่มกันเลยไม่รอช้านะคะ เราจะทำกันในภาพต้นฉบับนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวเรา unlock กันก่อน เมื่อ unlock แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ Pen Tool นะ ตัว Pen Tool ตัวนี้นะ เครื่องมือนะ Pen Tool และอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้เป็น Path แล้วเราก็จะมาจิ้มนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ จิ้มไปตามสัน สันตัวเนี้ยที่ ที่เราต้องการนะคะ ที่เราต้องการจะตัดอ่ะ อ่า เราก็ลากไปแนว แนวนี้ไป อ่า ลากไป ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ลากให้มันบรรจบกันในส่วนของที่เราจะเอา บรรจบกันเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ไปคลิกที่ selection จากนั้นใส่เลขหนึ่งเข้าไปค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ อ่า กดโอเค จากนั้น ให้เพื่อนๆนะคะ กด คอนโทรล J ค่ะ คือการตัดท้องฟ้านะคะ กับตัวที่เราเลือกก็คือทะเลทรายตัวเนี้ยนะคะ แยกออกจากกันนั่นเองนะคะ อ่ะ ดู เห็นไหมคะ เรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราก็จะดึงเจ้าตัวทะเลทรายลงมาค่ะ ลงมาหน่อยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตัว background เข้าไปที่เป็นสีดำเนาะ ก็ไปที่วงกลม แล้วก็ไปที่ Solid Color ทีนี้คุณเลือกเป็นสีดำ เอาเมาส์มาเลือกเป็นสีดำ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็ดึง Color Fill หนึ่งนะคะ ลงไปข้างล่าง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับเจ้าตัวทะเลทรายเนี่ยให้ออกดำๆหน่อย วิธีปรับง่ายๆนะคะ ไปที่วงกลมค่ะ แล้วก็ไปที่ black and white จากนั้นคุณกดตรงนี้นะคะ create clipping mask นะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นสีเหลืองเนี่ยคุณทำให้มันดำๆหน่อย ลากลงไปเลย ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปรับตามผิงเป๊ะๆเลยนะคะ ทีนี้กาออก เท่านี้เอง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรา new layer มาระหว่างตรงนี้นะ คลิก layer color fill หนึ่ง จากนั้น new layer มา ทีนี้เราจะวาดดวงจันทร์สีเหลือง เราวาดเลยนะคะ คลิกขวาและไปเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool เราจะใช้ Ellipse Tool ในการวาดดวงจันทร์นะคะ จากนั้นเราก็มาลาก เอ่อ ถ้าอยากจะให้มันวงกลมสมมาตรไม่เป็นวงรี ให้คุณนะคะ กดชิปไว้ค่ะ มันจะเป็นวงกลมสมมาตร จากนั้นถ้ามันไม่ใช่สีเหลืองตามที่เราต้องการ เราก็เข้าไปตรงนี้ได้เลย ถ้าใครไม่มี property โผล่ขึ้นมา คุณสามารถไปคลิกตรง fill ได้ และเข้าไปตรงนี้ได้ และคุณก็พิมพ์โค้ดสีนี้ตามไปได้เลยค่ะ เอฟ เอฟ วี เจ็ดร้อย จากนั้นกดโอเค ทีนี้นะคะ ดวงจันทร์สีเหลืองเราก็โผล่มาแล้วนะคะ เมื่อโผล่มาแล้วเราจะต้องใส่ฟุ้งๆขอบมันหน่อยนะคะ ก็คือไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะ จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ Outer Glow ค่ะ เมื่อไปที่ Outer Glow แล้วนะคะ คุณปรับตามนี้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย opacity ส่วนสีเนี่ยคุณคลิกเข้าไปเลยนะคะ และคุณพิมพ์โค้ดสีเหลืองเดียวกันนะคะ ก็คือ เอฟ เอฟ บี เจ็ดร้อย จากนั้นกดโอเค และคุณก็ปรับพวกนี้ สามสิบสอง นะคะ ตรงนี้ ห้าสิบเอ็ด แล้วตรงนี้ contour เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบนี้ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกได้เลย ดับเบิลคลิก แล้วก็กดโอเค คุณก็จะได้ลักษณะแสงพระจันทร์เหมือนกันกับผิงนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สีเข้าไปตรงนี้นะคะ เอ่อ เข้าไปให้กับทะเลทราย โดยที่เดี๋ยวเราจะรวม layer ตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือผิงกด Shift นะคะ เลือกสอง layer นี้นะ เนี่ยค่ะ ก็คือ Shift แล้วก็เลือกตัวนี้ จากนั้นกด Ctrl E ให้มันรวมเป็น layer เดียวกัน จากนั้นนะคะ เราไปใส่สีเพิ่มไปที่วงกลมค่ะ แล้วก็ไปที่ Gradient Map เมื่อไปที่ Gradient Map แล้วนะคะ ทีนี้เรากดตรงนี้ค่ะ คือการ create clipping mask จากนั้นเราคลิกไปที่แท็บสีตรงนี้ และเราก็ไปเลือกตรงนี้ค่ะ Basic ให้เป็นดำกับขาว เมื่อเป็นดำกับขาวแล้ว ตรงนี้นะ ใกล้ๆดำเนี่ย เราจิ้มเข้าไปนะ เมื่อจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าของคุณไม่เป็นสีเหลืองแบบนี้ คุณดับเบิลคลิกเข้าไป และคุณพิมพ์โค้ดสีนี้เข้าไปได้เลยนะคะ เอฟ เอฟ บี เจ็ดร้อย จากนั้นกดโอเค จากนั้นก็ดึงมันไปตรงนี้ค่ะ มันจะได้ มันจะได้ไอ้นั้นหน่อยนะคะ เป็นเหมือนแบบไฮไลท์หน่อย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ผิงว่าไม่ต้องดึงดำเข้าไป เอาเหลืองเข้าไปประมาณนี้ก็โอเคแหละนะคะ เมื่อได้ประมาณนี้ให้กดโอเค แล้วก็กาอันนี้ออก จากนั้นแน่นอนว่าสีเหลือง พระจันทร์สีเหลืองมันจะต้องมีกระทบตรงนี้บ้างใช่ไหมไฮไลท์เนาะ คุณไปที่เจ้าตัว ตัวนี้เลยนะคะ ตัวทะเลทราย จากนั้นนะคะ ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ทีนี้ไปที่ inner glow นะคะ inner glow inner glow นะ ทีนี้คุณเข้าไปนะคะ เอ่อ เปลี่ยน blend mode ก่อนให้เป็น color dodge นะคะ อันนี้สีเนาะ สีผิงปรับไว้อยู่แล้วนะ มันเลยโอเคอยู่ แล้วตรงสีนี้สีเหลืองคุณก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วคุณก็พิมพ์โค้ดสีนี้เข้าไปเหมือนเดิมเลย โค้ดสีเดิม เอฟ เอฟ บี เจ็ดร้อย กดโอเคนะคะ แล้วก็ตรงไซส์ก็ปรับเอา แล้วแต่เราชอบ opacity เนี่ยถ้ามันแดงไปเราก็ปรับลดลงได้นะ พูดถึงนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วใช่ไหม เราก็กดโอเคนะคะ เอาเป็นว่าปรับตามผิงเป๊ะๆ กดโอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแยก inner glow ออกมา เนื่องจากตรงนี้มันไฮไลท์ ไฮไลท์เข้าไปเกิน แสงมันมาจากตรงนี้ไง มันก็ต้องมีแค่ทิว ทิวทะเลทรายตรงนี้ ไม่ใช่เข้ามาแถวนี้นะคะ เราก็จะแยก inner glow ออก คลิกขวาค่ะ และเลือก create layer กดโอเค เมื่อเลือก create layer แล้วนะคะ เราก็จะ mask นะคะ เลือกเจ้าตัวเหลืองนี่นะ แล้วเราก็ mask และเราก็เอาบัตรที่เป็นสีดำ เอามาบัตรตรงนี้ได้เลยนะคะ นะคลิกข้างหลังตรงเนี้ย แล้วเราก็บัตรเข้าไปได้เลย เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ ทีนี้เราจะเอาเอฟเฟกต์นะที่เป็น scan line เข้ามานะคะ ซึ่งผิงเตรียมเอาไว้ให้ทุกท่านอยู่แล้ว ก็ดึงเข้ามาได้เลย ตัวนี้นะคะ เออ ดึงเข้ามาได้เลย จริงๆไม่ควรดึงเข้ามาตอนนี้นะ เพราะไม่งั้นมันจะมาแทรกตรงนี้เนี่ย จริงๆดึงเอาไว้ออกไปข้างนอกตรงนี้ก่อน แล้วค่อยดึงเข้ามาอีกทีก็ได้นะคะ อ่ะ เห็นไหม ผิงพูดไม่ขาดคำ <laughs> เดี๋ยวผิง Control Z ก่อน เดี๋ยวผิงจะดึงเอาไว้ข้างนอกก่อนดีกว่า ดึงเข้ามาวางนะคะ กรอบนอก จากนั้นค่อยดึงเข้ามาโปะอีกทีนึง แต่ทีนี้ต้องเลือก layer ข้างบนตรงนี้ แล้วก็ดึงเข้ามามันก็จะอยู่ข้างบนสุดมันจะง่ายนะคะ เอ่อ อันนี้กะออกนะคะ ประมาณนี้เอาวางบนสุดห้ามไปแทรกระหว่างพวกนี้ ทีนี้เปลี่ยน blend mode ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า blend mode คลิกเข้าไป จากนั้นเลือก soft light ค่ะ เท่านี้เอง จากนั้นก็ย่อนิดนึง ถ้าใครไม่มีมุมให้คลิกอย่างนี้นะ เนี่ยไม่มีมุมขึ้น ให้คุณไปคลิกตรงนี้ค่ะ auto select กับ show transform control มันก็จะขึ้นมานั่นเอง แล้วก็คลิกมุม จากนั้นก็ย่อ เราต้องเอาเล็กๆ เราต้องย่อประมาณนี้จะดี เพราะไม่ไม่งั้นมันจะมันจะใหญ่ไง ไอ้ตัวลายๆพวกนี้มันจะใหญ่ จากนั้นนะคะ เราก็กด Ctrl J อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ดึงไปข้างล่าง ประมาณนี้ ติ๊กถูก แล้วถ้าสมมุติเห็นรอยต่อใช่ไหม คุณเห็นรอยต่อไหม คุณเอายางลบมาลบเลย ยางลบนะคะ ไปเลือกยางลบ แล้วก็ไปเลือกหัวยางลบที่มันฟุ้งๆหน่อย นะคะ แล้วก็ไปเลือกอปรับ opacity ให้เป็น หกสิบหก แล้วก็ flow เจ็ดสิบเอ็ด ของยางลบนะ แล้วคุณก็เอายางลบเนี่ยคุณดูว่าคุณอยากจะลบตรงไหนอ่ะตัวนี้แหละ คุณก็เอามาลบเลย มันก็จะคืนกัน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วข้างล่างตรงนี้มันมีรอยใช่ไหม คุณก็คลิกตรงนี้ค่ะ layer หนึ่ง แล้วคุณก็เอายางลบลบได้เลย มันก็จะเนียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย ไม่ยากเลยนะคะ และแน่นอนว่าถ้าหากใครอยากให้กำลังใจครูผิงนะคะ อยากให้ครูผิงมีแรงบันดาลใจในการนะคะ ทำคลิปออกมาทุกวันทุกสัปดาห์ อันนี้ย้ำอีกที ขอแค่คนละหนึ่งแชร์นะคะ แชร์คลิปนี้ หรือกดไลค์แฟนเพจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลย จะถือว่าเป็นการให้กำลังใจครูผิงได้เป็นอย่างดีในการผลิตสื่อดีๆ ออกมาทุกวันทุกสัปดาห์นั่นเอง และหากท่านใดมาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก และอยากเรียน Photoshop กับครูผิง Salinee chot นะคะ คุณอาจจะไม่มีทักษะมาก่อนเลย หรือคุณเองอาจจะมีทักษะน้อยนะคะ ครูผิงมีคอร์สพื้นฐานสอนระดับเบื้องต้นนะ ไม่เป็นเลยก็เรียนได้นะคะ มีทักษะน้อยนี่เหมาะเลย จนถึงระดับ advance เอาจนคุณเก่งเลยทีเดียวอะนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็ดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผิงจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ละกันนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า และพบกับครูผิง Salinee chot ค่ะ